สวัสดีครับ หมอชื่อนายแพทย์ปิยวุฒิ ตรีฑาภิรมย์นะครับ เป็นกุมารแพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันในเด็กนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าอุบัติการณ์ของการเกิดโรคในเด็ก โดยเฉพาะเด็กทารก ทั้งโรคติดเชื้อและโรคภูมิแพ้เนี่ยมีสูงขึ้นเรื่อยๆ สำหรับโรคติดเชื้อเองเท่าที่คุณพ่อคุณแม่ทราบกันดี ก็อาจจะมีโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจที่เป็นที่น่ากังวล เช่นโรค RSV หรือว่าโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหาร เช่นการติดเชื้อไวรัสโรต้า รวมทั้งโรคอุบัติใหม่ เช่นโควิด-19 ที่เราพบว่าแม้แต่ในเด็กทารกเราก็เจอมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นแล้วโรคภูมิแพ้ที่เราพบเจอกันอยู่ ทั้งภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เช่นโรคหอบหืด ก็พบมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน อันนี้เนี่ยนะฮะเราก็คิดว่ามีวิธีไหนที่อาจจะพอช่วยป้องกันลูกน้อย ให้พ้นจากการติดเชื้อและพ้นจากโรคภูมิแพ้ได้ หนึ่งในนั้นก็คือการเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนั่นเองครับ ระบบภูมิคุ้มกันก็คือเซลล์ของร่างกายที่จะทำงานในการต่อต้านเชื้อโรค นอกจากนั้นแล้วระบบภูมิคุ้มกันที่ดียังช่วยป้องกันการเกิดภูมิคุ้มกันที่ผิดเพี้ยน หรือทำงานเกินไปจนทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้ หรือภูมิต้านทานต่อตนเองอีกด้วย ภูมิคุ้มกันที่ดีก็เปรียบเสมือนทหารที่จะคอยช่วยป้องกันเชื้อโรค และทหารที่จะไม่ทำร้ายตัวเอง สิ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันได้ทำงานดีขึ้น ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย รวมทั้งการที่มีจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์คุณภาพดี ที่จะอาศัยอยู่ในร่างกายของเรา และช่วยส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารกก็คือน้ำนมแม่ ในน้ำนมแม่จะมีซินไบโอติกส์ก็คือจุลินทรีย์คุณภาพดี และอาหารของจุลินทรีย์เหล่านั้นอย่างเต็มเปี่ยม ทารกที่ได้รับน้ำนมแม่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจหรือโรคทางเดินอาหารลดลง จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคภูมิแพ้ลดลงอย่างมากนะครับ ดังนั้นผมในฐานะที่เป็นกุมารแพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกัน ขอรณรงค์ส่งเสริมและขอให้กำลังใจคุณแม่ทุกท่าน ให้ให้นมแก่ลูกน้อยของตัวเองนะครับ เพื่อช่วยป้องกันโรคและช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอื่นๆ ที่ตามมาในอนาคตด้วยครับ